สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ยินดีต้อนรับสู่ Channel Bobbi's Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็นคลิป bi weekly ความรักกันสำหรับครึ่งเดือนแรกเนาะก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ เรารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะสำหรับคนโสด เพราะว่าคุณเองกำลังจะได้เจอกับใครบางคนที่ มันถูกใจอะ มันจะเข้ามาแล้วมันคลิกกันนะคะ เป็นคนที่เข้ามาในเวลาที่ใช่ เป็นคนที่ใช่ด้วยอะ มันก็เลยยิ่งทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายขึ้น คนคนนี้นะคะสามารถเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนู หรือว่าอาจจะเป็นชาวธาตุลม ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุม ถ้าสมมติว่าเขาเป็นชาวลัคนาราศีธาตุลมนะคะ เขาสามารถเป็นชาวลัคนาราศี เมถุนได้นะ ค่อนข้างโดดเด่นเลยว่าจะเป็นเมถุนเนาะ แล้วก็สามารถเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้ เอ่อ เรารู้สึกว่ามันมีการที่คุณสองคนเนี่ยจะต้องติดต่อสื่อสารกันโดยเฉพาะในเรื่องการงานเกิดขึ้นเนาะ คือมันมีในเรื่องของโปรเจกต์ที่อาจจะต้องทำงานร่วมกัน จะต้องดีลงานร่วมกันกับคนคนนี้มากเป็นพิเศษ มันก็เลยทำให้คุณสองคนเนี่ยได้ทำความรู้จักกันนะคะ ได้มีการสนิทสนมเกิดขึ้นเนาะ ความสัมพันธ์ออกแนวแบบ build up ความสัมพันธ์น่ะ คือไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของ love at first sight นะ มันเป็นความประทับใจที่ค่อยๆเริ่มเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยมากกว่า คนคนนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่คนที่อายุมากนะ แต่ความคิดความอ่านของเขาอะค่อนข้างดีเลยอะ แล้วมันเหมือนกับคุณรู้สึกว่าการทำงานร่วมกับคนคนนี้มันดูง่ายจังเลย คนคนนี้ดูเป็นคนที่ สามารถควบคุมทุกอย่างอยู่ได้ด้วยมือของเขา เขาเป็นคนที่สงบ เขาดูเป็นคนที่คาม เป็นคนที่มีความเคารพให้กับคนอื่นน่ะ เป็นคนที่ ไม่ใช่คนที่มีพิษมีภัยกับคนอื่นนะ เป็นคนที่เราสามารถแบบพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยอะว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่มีพิษมีภัยกับคนอื่น ไม่ใช่คนที่คิดร้ายกับคนอื่น เวลาคุณทำงานกับเขา เวลาคุณคุยกับเขาอะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งการ์ดกับเขาเลย คุณรู้สึกสบายใจมากๆกับการคุยกับคนคนนี้ เรารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะ มันเป็นในแง่ของเพื่อนร่วมงานนะคะ เป็นในแง่ของคนรู้จักกันก่อน แล้วมันความสบายใจตรงเนี้ย มันค่อยๆเพิ่มมากขึ้น มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะ มันมีอะไรที่มัน special มากขึ้น เขาคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่จะมานั่งเปลี่ยนคุณนะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้ด้วยความที่เขาพยายามเข้าอกเข้าใจกับทุกๆอย่าง กับทุกๆเรื่องนะคะ เขาใช้ชีวิตท่ามกลางของความรัก เขาคนนี้เนี่ยพยายามที่จะให้ความรักมอบความรักให้กับคนอื่นอยู่เสมอ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยอะที่เขาอะจะไม่พยายามที่จะเปลี่ยนคุณ คนคนนี้เป็นผู้ฟังที่ดี เขาพยายามที่จะรับฟังนะคะ พยายามที่จะเข้าถึงว่า ถ้าสมมติว่าเขาเป็นคุณอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าสมมติเขาเป็นคุณเขาจะทำแบบคุณไหม คือจะพยายามเข้าใจถึงสิ่งที่คุณพยายามที่จะสื่อกับเขา มันก็เลยทำให้ เขาไม่ได้อยากให้คุณไปเป็นเหมือนใครคนอื่น เขาอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเองและเป็นคนที่มีความสุข คนคนนี้เนี่ยมักจะนึกถึงคนอื่นอยู่ก่อนเสมอเลยอ่ะ ก่อนตัวของเขาอ่ะ มันก็เลยทำให้ เป็นคนที่มีแต่คนรักเขานะ คนคนนี้ ด้วยความที่เขาให้ความรักคนอื่นอย่างแท้จริงนะคะ แล้วเป็นคนที่เหมือนกับ เขาคิดถึงคนอื่นอะ considerate คนอื่นแบบแท้จริงมากๆเลย มันก็เลยกลายเป็นว่า มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา มีแต่คนเอ็นดูเขา แล้วความรักความเผื่อแผ่ตรงเนี้ยมันมาถึงตัวของคุณด้วย มันก็เลยทำให้ เราเรายิ่งมีเขาเรียกว่า impression ที่ดีกับเขาอยู่แล้ว เรามีความประทับใจที่ดีกับคนคนนี้อยู่แล้วอะมันยิ่งกลายเป็นว่า ความรู้สึกดีๆอ่ะมันยิ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆข้างในใจของคุณอะนะคะ แล้วเขาเองก็รู้สึกว่าคุณก็เป็นคนดีนะ คุณดูเป็นคนที่แบบเข้าถึงง่าย ดูเป็นคนเก่ง ดูเป็นคนที่ เหมือนกับทันโลกอะเป็นคนที่ทันคนนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับคนอื่นที่ไม่ใช่เขา คุณดูเป็นคนที่ตั้งการ์ดนะ เป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณง่ายๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ตามอะไรเงี้ย คุณก็เหมือนมีการตั้งการ์ดไม่ไว้ใจอ่ะ คุณต้องมีการทดสอบ คุณต้องมีการที่แบบเหมือนเว้นระยะห่างกันเกิดขึ้นนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเฉียบขาด เป็นคนที่เขารู้สึกว่าเป็นคนชัดเจนอะ เป็นคนในรูปแบบที่มันค่อนข้างมีความต่างจากเขาที่ออกแนวมีความนุ่มนวลมากกว่า มีความแบบ feminine มากกว่าอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขารู้สึกชอบคุณจากความ contrast จากความต่างที่คุณมีจากเขาอะแล้วเขาเองก็รู้สึกว่ามันน่าดึงดูดมากๆเลย แต่ดึงดูดในที่เนี้ยมันเหมือนกับ ดึงดูดในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะ เขารู้สึกว่ามันมีความแปลกใหม่ในการทำงานกับคุณ เพราะคุณมีความเฉียบขาด คุณมีความที่แบบเด็ดขาดมากกว่าเขาอะมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณอะไปเติมเต็มให้ให้โปรเจกต์การทำงานเป็นทีมอะมันสนุกมากขึ้น มันมีอะไรที่มัน มันน่าค้นหามากกว่าเดิม มันสนุกอะนะคะ แล้วความสัมพันธ์อะมันกลายเป็นว่ายิ่งยิ่งทำงานด้วยกัน ยิ่งมีการใช้เวลาด้วยกันอะมันยิ่งเขาเรียกว่าผูกพันกันมากขึ้น คุณได้เห็นด้านดีๆของเขา เขาได้เห็นด้านดีๆของคุณนะคะ แล้วมันกลายเป็นว่า อยู่ไม่อยู่อ่ะ ก็รู้สึกได้ นะคะ ด้วยตัวของคุณสองคนเองเลยนะ ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเหมือนบ้านน่ะ พอได้เจอกับเขาคนนี้แล้วได้คุยกับคนคนนี้ แล้วเหมือนเรารู้สึกว่าเราได้กลับบ้านน่ะ เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องระแวงเลยว่าคนคนนี้จะเข้ามาทำร้ายเราหรือเปล่า คิดร้ายกับเราหรือเปล่า เรารู้ว่าคนคนนี้ไม่มีพิษไม่มีภัย เป็นคนที่ สามารถที่จะรับฟังเราอะแล้วไม่มานั่ง judge เราไม่มานั่งตัดสินเราจาก สิ่งที่เขาได้ยินอะนะคะ เรารู้สึกได้ว่าเขาคนนี้เป็นคนที่โอเพนนะ เป็นคนที่เปิดมากๆเลยกับทุกๆเรื่องนะคะ เป็นคนที่ ต้องบอกอะจากไพ่อะเราเห็นถึงความ positive ของคนคนนี้ แล้วเป็นคนที่แบบดูคิดบวกตลอดเวลา มันเลยไม่แปลกเลยว่าทำไมคุณถึงตกหลุมรักเขา แล้วเขาเองอะ ก็รู้สึกว่าความเด็ดขาด ความเฉียบ ความชัดเจนของคุณตรงเนี้ย มันมาทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการคนที่เด็ดขาดกับความสัมพันธ์ ต้องการคนที่ชัดเจนกับความสัมพันธ์ว่าชอบไม่ชอบ หรือว่าคิดยังไง ตรงเนี้ยก็เข้าไปตอบโจทย์เขาเหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีความคลิกกันมากๆเลยระหว่างคุณสองคน ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันสามารถไปได้ไกลนะ อืม นี่คือสิ่งที่เราเห็น เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสามารถไปได้ไกลมากๆ มากกว่าการที่เป็นแค่คนรู้จักกัน ความสัมพันธ์ครั้งนี้สามารถที่จะพัฒนาต่อไปในรูปแบบของการเป็น แฟนกันได้ แบบมี มี potential สูงมากๆเลยนะคะ เขาคนนี้ กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณน่ะ เขาเองอาจจะรู้สึกว่าทำไมถึงไม่รู้จักกันให้เร็วกว่านี้ เพราะว่ามันเหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันมีอะไรที่เหมือนเป็นหมอกที่มาคั่นกลางกันตลอดเลยอ่ะ เหมือนยังไงดีล่ะ คุณสองคนอ่ะอาจจะอยู่ใกล้ๆกันนะ มันมีความใกล้กัน อย่างเช่น อาจจะเคยเดินสวนกัน หรือว่าเขาคนนี้อาจจะเคยไปอยู่ในที่ที่เราเคยอยู่ แต่ไม่เคยได้เจอกันเลยอ่ะ มันเหมือนมีอะไรที่ทำให้คุณสองคนอ่ะ เหมือนเดินผ่านกันไปทุกวันอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักกันเลย ถ้าสมมติไม่ได้มีตัวงานหรือว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องมามาทำร่วมกันน่ะ ก็คือเหมือนกับหลุดวงโคจรกันไปทั้งคู่เลย มันเลยเป็นเหมือนเรื่องที่แบบ destiny อ่ะ คนคนนี้ค่อนข้างเชื่อนะว่าการได้มาเจอกับคุณน่ะ เป็นเหมือนโชคชะตาที่ลิขิตเอาไว้แล้ว ให้เส้นขนานนะคะ สองเส้นน่ะได้มาบรรจบกันอ่า เป็นอะไรที่โรแมนติกนะ เรารู้สึกคนคนนี้มีความโรแมนติกมากๆอ่ะ สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันดูออกแนวเพ้อฝันไปบ้าง แต่ว่า คนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบคิดบวกมากๆอ่ะ ด้วยความ positive ด้วยความคิดบวกของเขาอ่ะ มันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเขาไปแล้วอ่ะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่เนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักโอเคมากเลยนะ แล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันเป็นในรูปแบบที่มันมีความมั่นคง มั่นคงมากๆ เขาเป็นเหมือนบ้านให้กับคุณ เขาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอุ่นใจอะ เวลาอยู่ด้วยกัน เวลาที่แบบใช้เวลาด้วยกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอแค่มีคนรักของคุณอยู่ข้างๆ คุณรู้สึกอุ่นใจมากๆ เขาเป็นเหมือนทั้งที่พึ่งให้กับคุณ เป็นเหมือนคนที่เป็นทั้งเพื่อนให้กับคุณ เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่า คนที่เรารู้อะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะเขารักเราแล้วเขาจะอยู่ข้างๆเราอะคนคนนี้ คนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นบ้านของเราที่แท้จริง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม บ้านไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คน คนคนนี้สามารถทำให้เรารู้สึกถึงคำนี้ได้แบบลึกซึ้งมากๆนะคะ คนรักของคุณอะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนโรแมนติกนะ ทุกๆวันน่ะมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกได้เสมอว่าเขายังรักคุณมากๆ แล้วก็พยายามที่จะแสดงออกให้เห็นอะให้คุณรับรู้ว่าเขารักคุณมากๆ แล้วเขาอยากที่จะให้คุณมีความสุข ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะมันโอเคมากอะในระดับที่เรารู้สึกว่าเร็วๆนี้ถ้าสมมติว่ายังไม่มีการคุยกันแบบชัดเจนนะคะ ถึงเรื่องอนาคตอะ มันกำลังจะมีการคุยกันนะ ถึงสิ่งที่คุณสองคนอะอยากที่จะให้มันเกิดขึ้น ในหลายๆคนอาจจะมีการคิดการขยับขยาย อยากที่จะซื้อบ้านอย่างเงี้ยก็ได้ เพื่อที่จะมีการขยายครอบครัวนะคะ อาจจะมีการคิดแหละว่าอยากที่จะมีน้องเพิ่มนะอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องขยายบ้านขยายที่อยู่อาศัย เปลี่ยนที่อยู่อาศัยก็ได้ อาจจะเคยอยู่คอนโด เปลี่ยนมาเป็นซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีการขยับขยายกันเกิดขึ้น แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์อ่ะมันมีความมั่นคงไปอีกขั้นหนึ่ง หรือบางคนอาจจะเป็นในแง่ที่ถ้าสมมติว่ายังเป็นแค่แฟนกันอยู่อ่ะ ก็อาจจะมีการคุยกันละตอนเนี้ยว่า อยากจะทำอะไรอ่ะให้มันเป็น official ให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้นะคะ อาจจะมีการจดทะเบียนสมรสหรือว่ามีการแต่งงานกันเร็วๆนี้ก็ได้ เพราะว่าความรักคือ keyword ของเดือนนี้มันคือคำว่าความรักถึงจุดที่มัน peak มากๆ ถ้าสมมติว่าเป็นคู่กันแล้วแบบแต่งงานกันไปแล้วอ่ะ มันเหมือนกับพร้อมแล้วล่ะที่จะขยายครอบครัวนะคะ พร้อมแล้วล่ะที่จะให้มันมีความแบบมั่นคงมากขึ้น ส่วนคนที่เป็นคู่แบบเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย มันออกแนวแบบมันพร้อมแล้วนะที่จะบอกให้สังคมรับรู้ถึงเรื่องของเรา พร้อมละที่จะไปอีก step หนึ่งของชีวิตประมาณเนี้ยนะคะ มันมีการที่แบบเติบโตมากขึ้น มีอะไรที่มันดีๆมากขึ้นในรูปแบบประมาณนั้น เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่าเขามีอะไรที่จะบอกเราหรือเปล่า สำหรับคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกเลย fertility นะคะ อืม เข้ามาใบแรกก็ดีมากๆแล้วนะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบอกเราบอกว่า potential ระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันสูงมากๆเลยนะว่าสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยให้มันไปไกลถึงขั้นที่แบบเหมือนคุณสองคนมีการคบกันต่อไปอ่ะ สามารถเป็นสถานะที่มันมั่นคง สามารถเป็น solid status ได้อ่ะ มีการ commit ในความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนอ่ะเหมือนฟูมฟักด้วยกันทั้งคู่ พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ ประคับประคองที่ ความต่างอ่ะมันมีอยู่แล้วแหละ แต่คุณสองคนเรียนรู้ว่าจะทำยังไงให้ให้สามารถอยู่ด้วยกันได้ ให้สามารถคบกันได้ โดยที่ ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าต่างกันเกินไปนะคะ Getting to know each other เนี่ยมันมีการที่คุณสองคนจะได้มีการแบบใช้เวลาเรียนรู้ซึ่งกันและกันทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ มันมีการเรียนรู้ถึงคนคนนี้อยู่ตลอดเวลา แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าประทับใจตลอดเลยอะในการที่แบบยิ่งเรียนรู้นะคะ ยิ่งรู้ประวัติ ยิ่งรู้นิสัยของคนคนนี้ ยิ่งรู้สึกว่าแบบประทับใจอะยิ่งอยากอยู่ใกล้คนคนนี้ มันเหมือนมีแรงดึงดูดนะคะ กับคนคนนี้อยู่มากๆเลย คุณเองก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงแบบแรงดึงดูดกับคนคนนี้แรงจังเลย แต่ก็รู้สึกว่ามันใช่อ่ะ ยิ่งรู้จักยิ่งรู้สึกว่าใช่ ยิ่งรู้จักยิ่งรู้สึกว่าแบบมันผูกพันกันนะคะ Keep an open mind อืม เพราะว่าคนคนนี้อาจจะไม่เหมือนกับสเปคของคุณหรือเปล่า มันก็เลยทำให้มันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจกับการอยู่กับคนคนนี้ ด้วยความที่เขาเองอาจจะมีความต่างจากสเปคที่คุณคาดหวังเอาไว้ถึงความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะมีความต่างมากๆเลยอ่ะกับคนรักเก่าๆของคุณนะคะ แล้วเขาเองอ่ะเข้ามาแบบเพื่อน เข้ามาแบบคนทำงานด้วยกัน ไม่ได้เข้ามาแบบชู้สาว แล้วนิสัยของเขาเองด้วยที่มันมีความแบบยูนิคอะ มันมีความแบบยังไงดีล่ะเอ่อ positive ดูไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใครอะไรเงี้ย มันยิ่งทำให้คุณเปิดใจให้กับเขาง่ายมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมันเป็นอะไรที่แบบคุณเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่นๆมากๆเลย เพราะคุณเปิดใจให้เขามากๆอะ มากกว่าใครหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณให้โอกาสคนคนนี้เยอะมากๆกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย True Love นะคะ คนคนนี้เนี่ยสามารถเป็น lifelong partner ให้คุณได้นะ สามารถเป็นคนที่อยู่กับคุณไปตลอดชีวิตได้นะคะ ถ้าสมมติคุณสองคนเนี่ยลองศึกษากันดีๆ แล้วรู้สึกว่า ต่อให้ต้องใช้เวลามากๆเลยในการคบกัน แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้สามารถเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเป็นระดับพัฒนาไปคอมมิตอะไปถึงขั้นที่แบบแต่งงานมีลูกสร้างครอบครัวได้นะคะ ดีมากๆเลยอะนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าสมมติได้เจอแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าลองศึกษาคนคนนี้ดู เขาอาจจะมีความต่างมากๆเลยอะจากสิ่งที่เราคาดหวังไว้ในเรื่องของคนที่จะเข้ามาเป็นคนรักของเรา คนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของเรา แต่เรารู้สึกว่าการที่คุณให้โอกาสเขา การที่คุณให้โอกาสตัวเองในการที่ทำความรู้จักกันน่ะ มันจะยิ่งทำให้ คุณได้เจอกับความรักที่ดีมากๆอ่ะ เพราะคนคนนี้อย่างที่เราบอกอ่ะ เขาเป็นคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างแท้จริงเลยอ่ะ เป็นคนที่มีความคิดที่บวกมากๆ เป็นคนที่แบบโอเคมากๆเลยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ไพ่ใบแรกเลยนะ แล้วได้เป็น reflections นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยพูดถึงสิ่งที่คุณสองคนต่างฝ่ายต่างก็ต้องการนะคะ ในความสัมพันธ์นะ หลายๆคนเนี่ยอย่างที่เราบอกคือ อาจจะมีการคบกันมาหลายหลายปีหลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันพร้อมมากๆเลยกับการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ที่มันอีกอีกขั้นหนึ่งที่มันมากกว่านี้ มันถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Attractions นะคะ มันยังมีแรงดึงดูดระหว่างคุณสองคนอยู่ค่อนข้างสูงมากๆเลย คุณยังรู้สึกรักคนรัก ยังรู้สึกว่าเหมือนตกหลุมรักทุกๆวันน่ะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่สามารถทำให้คุณรู้สึกว่าคนรักของคุณน่ารักน้อยกว่านี้ได้อะ เป็นอะไรที่แบบ head over heels มากๆเลยนะ คลั่งรักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ romantic feelings นะคะ ยังมีการเซอร์ไพรส์ ยังมีการที่แบบจำวันสำคัญสำคัญได้เสมอ ทุกวันเป็นเหมือนวันแห่งความรัก ทุกวันเป็นเหมือนวันวาเลนไทน์ระหว่างคุณสองคนน่ะ นะคะ ความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นเหมือนบ้านจริงๆอ่ะ เป็นคนที่ใช่ที่สุดที่คุณจะรู้สึกได้แล้ว แล้วเป็นคนที่ครอบครัวของคุณทุกๆคนเหมือนมีการยอมรับด้วยอ่ะ มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มากๆเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ children นะ หลายๆคนอย่างที่เราบอกคืออาจจะมีการคิดถึงแบบขยับขยายครอบครัวมากขึ้นเนาะ อาจจะมีลูกมากกว่าหนึ่งคน แล้วรู้สึกว่าโอ้ที่ที่อยู่ตอนนี้มันคับแคบมากเกินไป หรือว่าถ้ายังไม่มีน้องก็รู้สึกว่าโอ้โหมันใช่เวลาแล้วแหละที่อยากที่จะมีแล้วก็จะได้มีอย่างที่เราสมใจเอาไว้อะเนาะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ดีมากๆเลยในเดือนนี้ คือมันไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงอะทุกอย่างมันดูมั่นคง ทุกอย่างมันมันอยู่ในล็อกของมันแล้วอะต่างฝ่ายต่างก็รู้ว่าต้องการอะไร และจะทำยังไงให้มันไปถึงในจุดที่เราต้องการ แล้วรู้สึกว่า keyword ในเดือนนี้มันออกแนวเป็นการคุยกันถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการ และจะทำยังไงที่มันจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ อันนั้นมากกว่า อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์เนาะสำหรับเดือนเอ่อครึ่งเดือนแรกนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ในการพยากรณ์มันไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอย่างมากสุดก็จะสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่าไปเชื่อมันมากนะ ฟังแล้วก็มีสติด้วยนะคะ ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe channel bobbi's tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ